ผัดหมี่นะไปกินลูก บอกให้กินผัดหมี่ก็ไม่กินหาจาน
จูเนียร์เต้นไม่เป็น
ไปเอาตำส้ม
จูเนียร์เต้นไม่เป็นมึง
อันนี้น่าจะได้
ไม่ใส่เลยนะ
โอ้โหฝนมาฝนมาในลูกของหนูอ่ะ
ใส่ถุง
เฮ้ยอันนี้ไหม
นี่คืออะไร
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอ่ะ
อันนั้นอันนั้นกูเคยเต้น
เอาคนที่
เออเออคนขี้เลยเว้ยคนกดถุงชู ก็ให้เขารีแลกซ์บ้าง
แย้ไม่มา เฮ้ยอะไรก็ได้
นั่นไหนยาย แม่ลูกเอาไปถุงหนึ่งนะ
เอาไปเลยเออ ไอ้เจ๊ เอาผัดหมี่ไปบ้านด้วย
เอาทุเรียนไปส่งก่อน
เอาไปก่อนก็ได้เอาไปก่อน
เอามาหนู ได้หยิบผัดดีมาให้ยาย
ไปไทยแล้วไปไป เอาเอาเอาไปหลังเลย เฮ้ยเฮ้ย
เอาแก้ว ในถังใส่น้ำจิ้มที่หน่อย
โอ้ยร้อนไหล น้ำหน่อย น้ำใส่
เฮ้ยดิวคลิปวันว่างๆสองคนอีกแล้วเหรอ
เออคลิปวันวันว่าคลิปวันว่าง
อี พี สอง
ๆ อี พี สองไม่ดิ อี พี สาม
เอ้ยใครอยากเต้นคนเดียวบ้าง
เอ๊ะ
กายหรอ
เฮ้ย คุณด้า คุณไม่คิดจะฝากช่องเลยเหรอ
ช่องไอด้าพาเล่น
เออ
แล้วก็
ดิวกับเบเบเอ็ก
แล้วก็ ดาด้านะคะ ทาง TikTok
ดาด้า
บอสซัน
ช่องไอด้าพาเล่นยังไม่มีวิดีโอเพราะฉะนั้นไปติดตามช่องดาด้าก่อนก็ได้
ไม่ได้พูดนะ อ่ะซ้อมซ้อมไปซ้อม
หนึ่งสองสามไป ชน เอ้ย เออสเก็ตบอร์ด มา นั่งไปกับพื้น สเก็ตบอร์ด และถีบระวังไป อุ้ย อ้าวสกัดจุด สกัดจุด สกัดดาวรุ่ง หนึ่งสองสามไป มอนอย่าเอียงอีพี่เอียงเอง เฮ้ยมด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 ถอยนะครับพี่
เกือบเหยียบขี้
วันว่างๆก็ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ ทำแค่นี้แหละบาย มอนเงียบ
อีแก
ฝากช่องหน่อย
ไอ้ด้าพาเล่นกับดาด้า
มึงเอา
ดาด้า
เดี๋ยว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 
เอาแบบปิดปิดหน้าได้ไหม
นี่ครับนี่
spoil วิดีโอใหม่หน่อย
วิดีโอล่าสุดวิดีโอล่าสุด วิดีโอล่าสุด นี่ชื่อช่องนี่ชื่อช่อง
นี่ชื่อช่องดาด้า
ไปติดตามด้วยไปติดตาม